สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันในช่องภัทราพากินพาเที่ยว Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพามาทำขั่วหนูค่ะมื้อนี้ มาเด้อจ้าพี่น้องขั่วหนู ตั้งไฟขั่วหอมๆค่ะ เฮาสิขั่วใส่นี่เด้อค่ะ ตะไคร้พริกข่าแล้วก็ใบมะกรูดนะคะเอาสิตำใส่ขั่วไปเลยค่ะให้มันหอมๆ คั่วไปเรื่อยๆนะคะจน ขั่วให้มันหอมอะนะคะ มาค่ะมาปรุงค่ะบัดนี้ พอเราขั่วได้ที่แล้วก็มาปรุงค่ะ ผงชูรสค่ะ ใส่ไปเลย น้ำปลาค่ะ ปลาร้า เติมน้ำจักหน่อยค่ะ ใส่มะเขือค่ะ อ่อมใส่มะเขือค่ะมัน คั่ว เดี๋ยวเราสิพาชมบรรยากาศยามเย็นเด้อค่ะ อยู่ที่ผาเก็บตะวันค่ะ มาดูกันค่ะ ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ เป็นไงคะทุกคน บรรยากาศสวยไหมคะตอนเย็น คั่วหนูค่ะมื้อนี้ บรรยากาศมันได้ บรรยากาศก็อากาศก็หนาวแล้วนะคะ หนาวมาก ประมาณ เจ้าหน้าที่บอกว่าประมาณสิบ สิบเจ็ด สิบแปดองศา วันนี้นะคะ มาค่ะได้ที่แล้วใส่ข้าวคั่วค่ะบัดนี้ อืม หอมเป็นลือพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิบรรยาย แหกปีค่ะ มาค่ะ ตบท้ายด้วยใบมะระ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ผักอีตู่แล้วก็ผักใส่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ผักชีใบเลื่อยค่ะ หอมปี โสภาค่ะ ไม้ปีค่ะ หอมหอม พอเราใส่ผักกับปิดแก๊สเลยค่ะ ซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ หอมแฮง ได้การค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปกินนำกันค่ะคั่วหนูมื้อนี้ มาค่ะ มาค่ะกินนำกันค่ะพี่น้อง คั่วหนูค่ะไม้ปี ใส่ผักใส่ค่ะกับข้าวเหนียว อืม ได้การพี่น้องเอ้ยหอมค่ะ อย่าลืมนะค่ะ ฝากเพจ ภัทราพากินพาเที่ยว Channel ด้วยค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้เฮาค่ะ มื้อนี้กับบรรยากาศค่ะ ผาขึ้นตะวัน คั่วหนูค่ะ อืม หนาวค่ะ อืม คั่วจะบักสไลด์คันแล้วมัน คมอำลำ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะค่ะ ขั่วหนูใส่ผักใส่ ใส่มะเขือ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ